ค่ะทุกท่านค่ะชื่อปุ๊นะคะ ตอนนี้ปุ๊เป็นแม่บ้านแล้วก็ทำงานอิสระค่ะ ดูแลเด็กๆ แล้วก็คนในครอบครัว ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าก่อนที่จะมารู้จัก moomall นะคะ เป็นช่วงของปี หกสอง นะคะอ่าช่วงนั้นปุ๊บว่างนะคะ ว่างงานแค่ก็ไม่ต้องไปทำงานประจำแล้ว เพราะว่าอ่าก็มามีอิสระอ่าซื้อเวลากลับคืนมาให้ตัวเองแล้วมาเจอนะคะเจออ่าท่านอาจารย์ประหยัดนะคะ ท่านอาจารย์ประหยัดที่อยู่ชัยภูมิอะค่ะท่านได้มอบโอกาสนี้แนะนำให้บุ๊รู้จักกับ moomall ซึ่งตอนนั้นยังไม่ใช่แอปพลิเคชันนะคะ แต่ทีนี้หลังจากที่บุ๊ได้เข้าไปดูข้อมูลที่ไปที่มานะคะ ที่ประทับใจมากเลยที่หนึ่งเต็งหนึ่งเลยนะคะ ที่ชอบมากเลยคือคลิปคุณบุญชัยได้เล่าว่า moomall คืออะไรยังไงนะคะ แล้วมีคำพูดวลีเด็ดของท่านนะคะ ที่ทำให้ปุ๊ยิ่งซึ้งใจยิ่งมองเห็นภาพในอนาคตที่จะเกิดขึ้นเลยค่ะคำว่าการมีชีวิตที่ดีของผู้ที่มีส่วนร่วมนะบุ๊กก็เลยพาตัวเองเข้ามามีส่วนร่วมค่ะอ่าพอเก็ตแล้วได้แนวความคิดแล้วบุ๊กก็แนะนำให้กับคนในครอบครัวรู้จักอ่าซึ่งตอนนี้เขาก็อ่าดูเราอยู่เขาก็ตามเราอยู่นะบุ๊กก็อยากจะบอกต่อส่งต่ออ่าดีๆทุกช่องทางไม่ว่าบุ๊กจะออกไปพูดกับใครออกไปสระผม ไปร้านนวดอ่าไปกินก๋วยเตี๋ยวตอนนี้คือ ถึงแม้ว่านะคะถึงแม้ว่าผลลัพธ์จะยังไม่เกิดแต่บุ๊ก็ไม่หยุดเดินเพราะบุ๊เชื่อมั่นแล้วนะคะปักหลักแล้วเชื่อมั่นเห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของ moomall เพราะ moomall เป็นอ่าไอระบบเศรษฐกิจที่มันเกี่ยวข้องในชีวิตประจำวันอ่ะแล้วก็ไม่ใช่ธุรกิจจ๋าเลยนะคะไม่ใช่นักธุรกิจจ๋าซึ่งการทำธุรกิจต่างๆนะคะเดิมๆระบบเดิมๆระบบเครือข่ายหรืออะไรเดิมๆน่ะที่บุ๊ได้ยินมานะคะมันเราจะต้องเข้าใจเรื่องแผนรายได้ไปตีแตกแผนรายได้ไปแนะนำไปอะไรที่ใครๆเขาก็กลัวเรื่องการอ่าบังคับอ่าการบังคับการยัดเยียดให้ซื้อกินซื้อสินค้าอะไรซึ่งไม่กี่อย่างต้องลงทุนเยอะๆแต่ moomall มันลงทุนนะคะน้อยมากต่ำมากแล้วไม่ถือว่าเป็นการลงทุนด้วยซ้ำนะคะที่ปูชอบนะคะเพราะว่าปูว่าเป็นการเปลี่ยนตัวเองนะคะแปลงค่าใช้จ่ายของตัวเองนี่แหละค่ะเนี่ยจะเป็นรายได้กลับมาอ่ากลับมาจากการซื้อสินค้าในแอป moomall การไปอุปโภคบริโภคไปใช้จ่ายเอาไปช่วยเหลือเพื่อนๆพี่ๆนะคะใน moomall ทุกคนเราช่วย เขาเขาช่วยเราบอกต่อส่งต่อแล้วเราก็มีรายได้กลับมาค่ะอันนี้มองเห็นอนาคตเลยนะคะบุ๊กก็เลยออกมานะคะออกมาบอกเพราะว่าอดใจไม่ไหวก็เลยทำคลิปนี้ออกมาให้ทุกท่านนะคะให้ทุกท่านได้รับชมนะคะอย่างวันนี้บุ๊กประทับใจสบู่มากเลยสบู่ตะวันเดือนค่ะเพราะว่าสบู่ตะวันเดือนน่ะเป็นสบู่ที่อ่าบุ๊กมีปัญหานะคะบุ๊กเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องกระนะคะกระเยอะมากนะคะกระเยอะแล้วก็ผิวหน้าจะแห้งอ่าหน้าแห้งมากทีนี้ตั้งแต่ใช้ไปหนึ่งก้อนนะคะผิวอ่าจากสูตรนางแซงที่ผู้ใช้จากผิวที่ อ่าหยาบกระด้างแล้วอ่ามีมีมีกระขึ้น เห็นอยากเห็นได้ชัดนะคะออกไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยต้องคอยโบ๊ะหน้าต้องคอย อ่าทาครีมกันแดดครีมรองพื้นแล้วแป้งพับด้วย <laughs> ก่อนจะเอาหน้าออกจากบ้านเนี่ยก็ต้องมั่นใจสุดๆนะคะแต่กลับมาถึงบ้านล้างแล้วล้างอีกนะคะกว่าจะหน้าสะอาดได้อันนี้คือประทับใจในสินค้าแล้วสินค้าที่เราออกไปบอกต่อส่งต่อนั่นคือสินค้าที่เราจะมีรายได้ด้วยเรารับรายได้จากการแนะนำบอกต่อแชร์ลิงก์สินค้าออกไปแชร์แอป moomall ออกไปให้อ่าโลกได้รู้อันนั้นละค่ะมันจะเป็นอ่า รายได้ที่จะเกิดขึ้นสายระยะยาวก็ปุ๊ทนรอรอได้แล้วไม่ใจร้อนแล้วก็พร้อมที่จะ เรียนรู้กับทุกท่านค่ะในวันนี้ปุ๊ก็อยากจะออกมาบอกถ้านะคะสินค้าไหนเราใช้แล้วเราประทับใจใน moomall อย่างเงี้ยค่ะอ่ะอย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยก็จะมีครีมบำรุงผิวครีมกันแดดนะคะอ่าสินค้าอุปโภคบริโภคหลากหลายมากแล้วมีแอปอื่นๆร่วมอยู่ในแอป moomall เยอะมากเลยค่ะบอกว่าวันนี้พูดก็ไม่หมดอะค่ะเยอะมากท่านต้องเข้าไปดูเองนะคะปุ๊ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะในการรับชมในการติดตามนะคะขอขอบพระคุณด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ